โอเค ใครแต่งตัวให้ออกมา
ขอบคุณนะคะคุณอนงคุณพัชริน
เอานี่มานี่มานี่ตรงนี้ ใครแต่งตัวให้มาสามคู่เลยมา
คุณชรินขอบคุณค่ะ
ป้าจะป้าแต่งตัวให้ป้าดาใช่ไหมใครอีกคู่ใครอีกอ่ะ คู่ใครอีก เอาสาวค่อยแต่งตัว เอาพ่อแต่งตัวเขาแม่เขาผัวบ่ แล้วมันหูแล้วมันส่ง เอามาปิดตาปิดตาคนที่แต่งตัวกับไอ้มิน เอาผ้าปิดตาเอาผ้าขาวม้าปิดแล้วบอก
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทัวร์อิสระก็มาถึงแล้วนะคะ
พวกเจ้าก็ยืนตรงๆห้ามพูดห้ามจากล้องให้ผู้อื่นถือให้ก็ได้ ฮะ ฮะ นั่งจะแต่งตัวได้ยังไงหรอต้องยืน ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่งหน้า แต่งตัวไม่ใช่แต่งตัวบอกแต่งหน้าเก้าอี้จะเอามาไว้ เอาแต่งตัว เอาปิดตาก่อนปิดตาคนที่แต่งตัวก่อน เอาปิดตาปิดตาใครเตรียมกับข้าวก็เตรียมไปก่อนนะทุกคน
ตัวนะคะ
เราจะปิดท้ายด้วยเกม ลูกโป่งหาคู่
นี่นะคะป้าแตนก็กำลังจัด
ไม่ไม่ไพ่หนึ่งค้ากล่องมาตั้งไว้เอาถึงจะบ้าหนึ่ง ปิดตาคนที่แต่งตัว บอกไว้ก่อนนะ จ้า ปิดแม่
นะคะตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวนะคะ
ปิดใจดีบ่หนูผ่าแพ้หรือเป็นอย่าง
เกมนะคะเล่นเกมอยู่นะ
ได้แล้วคนเจ้าก็จะเห็นเจ้าก็เห็นอยู่ก็ว่าพอเห็น พอเห็นอะไรก็ซ่องเห็นแล้วตาจะกระพริบอยู่เลย ฮะ
อ้าวนะคะ ปิดตานะคะคู่จิ้นจะปันไปไหนเนาะนะคะ
ปิดตาปิดตา
ไปไหนแล้วเนาะบัดนี้
เอาเครื่องแต่งตัวเรามา อ้าวไหนเครื่องแต่งตัว
อยู่โน่นอยู่โน่น
วิว เอานี่นี้
มานะคะ เกมต่อไปนะคะ
เอามาให้ครบไปให้ครบ
ขอให้สาปันพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
มา
ลูกขอบคุณค่ะนะคะ
ขวดน้ำผู้ใดนี่
คุณจันทิพย์นะคะ คุณยุพินนะคะสวัสดีจ้านะคะสาปันทัวร์มายังมาแล้วค่ะนะคะ
ทั้งหมดเลยเสื้อผ้าทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยที่ เอามา
ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทัวร์พี่อิสระนะคะ
เอาไม่ใช่อันนี้ไม่แต่งหน้า
มานะคะ
เอาไปก่อน เอามา มาให้หมด
สวัสดีค่ะ พ่อฟื้นรักนะ แต่ไม่แสดงออกนะคะ ไปใส่เลยนอกพ่อฟื้นมัน
ขอบคุณนะคะ
พี่ยุพินค้ำคูณแล้วจากคุณหนูรักนะคะ สวัสดีจ้านะคะ
ตอนแรกอะนึกว่าผู้ชายจะจับได้เยอะก็เลยนั่นทำนองนี้แต่ผู้ชายไปทางอื่นหมดแล้ว
ขอให้สาปานพบความรักในวาเลนไทน์นะจ๊ะขอบคุณค่ะนะคะ
พวกเจ้าก็ เพิ่งคัดสรรมาแล้ว
พี่ชัญลักษณ์นะคะสวัสดีจ้ะ
ก็มีแต่มีผู้สูงวัย
คุณสมบัตินะคะสวัสดี
เขาออก
พอก็ถือได้สองคืนเลย ถ้าไม่เชื่อนะนี่มา
หมุนสามครั้ง
ไม่ได้หาบ่
ปากไฟแล้วกัน มีหมุนสามครั้ง
คนไฮไลท์ที่เรื่องไฮไลท์คือเจ้า
จริงๆว่าจะ
โอเค ไฮไลท์
จะไลฟ์แต่ผู้หญิงได้เหรอ
พี่หนูนิดนะคะสวัสดีจ้านะคะ
ขอดนตรีขึ้นดังๆสักหน่อย หมุนค่ะหมุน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 
นะคะ เกมต่อไปเริ่มแล้วนะคะ
หมุนเลยหมุนเลย
คนไลฟ์ให้เราเนี่ยดูเลยเลย โอ้โห
เอา แล้วผู้สูงวัยหมดเพื่อนอ่ะมาจากทางนี้ให้ตรงที่ ตัวขยับเข้ามามาเป็นไงบ้าง เอานี่หาเองอายุ อ่ะพวกเจ้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆห้ามกระซิบนะพอแล้ว อ่ะ หยิบชิ้นไหนได้ใส่ให้เลยเอาชิ้นไหนไปก็ใส่ไปเลย หยิบไปได้ใส่ก่อนเลย เดี๋ยวข้างหลังข้างหลังหันหลังเจ้าหันหลัง พูดเจ้าหันหลัง หันหลัง ไม่บอกเลยขอยุพี่ขอยุพี่แต่ก่อนแม่เว้ย ใส่ออกมาเลยแม่